จากนั้นนะครับขอบคุณครับกับทางด้านของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชีวโมเลกุลฟอร์เต้นะครับฟอร์เต้เป็นกล่องลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ
ให้ดูกล่องฟอร์เต้กันก่อนนะครับนี่คือกล่องของฟอร์เต้โทรศัพท์ 0869569418 ครับกล่องลักษณะแบบนี้ 1 กล่อง 690 บาทนะครับ1 กล่อง 690 บาท เป็นส่วนลดในการดูมวยของศึกเกียรติเพชรและก็เพชรเกียรติเพชร 200 บาทนะครับและที่เหลือนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของคูปองนะครับเนี่ยครับฟอร์เต้ 0869569418 นะครับรูปแบบของคูปองเป็นอย่างนี้ครับแฟนมวยครับเด้งแรกอย่างที่ผมเรียนไปว่าสามารถใช้เป็นส่วนลด 200 บาทในการดูมวยรายการใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลุมพินีหรือต่างจังหวัดของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรได้เลยนะครับ200
ครับ
บาทนะครับส่วนลดจาก 690 บาทนะครับแล้วก็เด้งที่2นะครับก็เป็นบัตรชิงโชคนะครับทองคำมูลค่า 2 ล้านบาทแบ่งเป็น 4 รางวัลรางวัลละ 500,000 บาทนะครับจะจับฉลากในวันที่ 5 พฤษภาคมตกวันอังคารนะครับในศึก Galaxy ลุมพินีไฟท์ทุกวันอังคารอยู่แล้วนะครับถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับแล้วก็บัตรชิงโชคที่3เนี่ยก็สามารถที่จะไปลุ้นนะครับในการเที่ยวญี่ปุ่นนะครับเที่ยวญี่ปุ่นก็ 500,000 บาทมูลค่า 500,000 บาทแบ่งเป็น 10 รางวัลรางวัลละ 2 ที่นั่ง
ครับผม
นะครับมีแต่ได้ก็ได้นะครับได้สุขภาพด้วยนะครับฟอร์เต้ครับได้สุขภาพด้วยและก็ที่สำคัญนะครับได้ลุ้นโชค มากมายทีเดียวนะครับ2,500,000 บาทรวมกันนี่ถือว่าไม่น้อยทีเดียว
ครับ
นะครับ
เยอะมากสำหรับผมนี่500ก็เยอะละนะครับได้ทั้งส่วนลดได้ทั้งลุ้นทองได้ทั้งไปเที่ยวญี่ปุ่น
ถูกต้องแล้วนะครับ ครับ
คุ้มสุดๆครับผม
และที่สำคัญได้สุขภาพนะครับใครมีปัญหาเรื่องไตนะฮะใครมีปัญหาเรื่องไตเพราะว่าไตเนี่ยมันเป็นจุดศูนย์รวมถ้าเกิดไตไม่ดีร่างกายเราแย่แน่นอนนะครับแล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดที่ไม่ดีนะครับต้องนี่เลยครับฟอร์เต้ตอบโจทย์ได้นะครับ086
ครับ ครับ
956 9418ครับ0869569418 อาหารเสริมชีวโมเลกุลฟอร์เต้นะครับนี่คือสินค้าดีๆที่นำมาฝากกันนะครับผมแต่ว่าสินค้าต้องเป็นสินค้าที่ผ่านการรับรองจากอย.เรียบร้อย
ถูกต้องครับ
เป็นสินค้าที่ดูแล้วว่าดีจริงๆไม่ใช่ว่าเอาเงินมาให้แล้วเราก็เอาเลยไม่ใช่นะครับคือมันต้องเป็นสินค้าที่มันเกิดประโยชน์กับคนจริงๆ
ครับ ครับผม ครับ
กับคนหมู่มากจริงๆนะครับอย่างฟอร์เต้นี่ได้พิจารณาดูแล้วนะครับเพราะว่าพ่อผมนะครับก็มีปัญหาเรื่องของไต
ครับ
นะครับตอนนี้พ่อผมต้องฟอกไตทุกเดือนเดือนละประมาณ 6-7 พันบาท
ครับ
นะครับถ้าเกิดไม่อยากมีปัญหาเรื่องพวกนี้ก็ต้องกินป้องกันไว้ก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของระบบหมุนเวียนของเลือดจะดีมากๆนะครับนี่ครับฟอร์เต้ครับ
ครับผม